สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวจากต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับบอกว่าเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียนั้นซึ่งเป็นกลุ่มความร่วมมือในนามกติกาไตรภาคีออคัสได้มีการเผยแพร่แถลงการร่วมกันเกี่ยวกับการเดินหน้าความร่วมมือพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและการพัฒนาศักยภาพเพื่อต่อสู้กับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งรวมถึงการแบ่งปันข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับศักยภาพทางด้านกลาโหม ขณะที่ทางด้านจางหวินเอกอัครราชทูตจีนประจำสหประชาชาติก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าบุคคลกลุ่มใดก็ตามที่ไม่ประสงค์ให้ประเทศหรือว่าภูมิภาคแห่งใดก็ตามเผชิญกับสถานการณ์แบบเดียวกับยูเครนควรถอยห่างจากการดำเนินการใดก็ตามเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ในพื้นที่แห่งนั้นพูดได้ง่ายก็คือไม่ชอบก็อย่าทำให้เป็นเยี่ยงอย่างนั่นเองนะครับทั้งนี้เทคโนโลยีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นอีกหนึ่งมิติความขัดแย้งด้านความมั่นคงของกลุ่มประเทศมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนและก็รัสเซียโดยรัฐบาลสหรัฐนั้นเคยให้ความเห็นว่ารัสเซียและจีนเดินหน้าพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกอย่างต่อเนื่องทำให้สหรัฐนั้นต้องตอบสนองให้สอดคล้องกันแต่คาดหวังว่าจะมีการหารือในระดับนานาชาติเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์และกลไกที่เป็นพื้นฐานเดียวกันเกี่ยวกับการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกส่วนรัฐบาลของรัสเซียนั้นเคยแสดงทัศนะว่าโครงการดังกล่าวทั้งสอง ของรัสเซียและก็จีนอยู่ภายในกรอบของข้อตกลงระหว่างประเทศโดยมิติเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธเนื่องจากว่าทุกโครงการมีวัตถุประสงค์ด้านความมั่นคงและการปกป้องอธิปไตยแบบเดียวกับที่สหรัฐเองนั้นก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยครับสื่อมวลชนของทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเพิ่งออกมาเปิดเผยนะครับว่าสหรัฐเองนั้นก็เพิ่งมีการทดสอบหรือว่าทดลองเรื่องของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแต่ว่าไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการเพราะหวั่นว่าจะเกิดความขัดแย้งกับทางด้านรัสเซียโดยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐอเมริกานั้นถูกพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินแล้วก็การพัฒนาครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็บอกว่าได้ผลสำเร็จไปด้วยดีนะครับนั่นก็คือสามารถที่จะ ยิงไปได้ไกลเนี่ยถึง400กว่ากิโลเมตรด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะ เข้าสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจนทำความเร็วได้มากกว่า5มัคนะครับนั่นก็คือมีความเร็วกว่าเสียงนั้นถึง5เท่าด้วยกันนั่นคือเป็นสิ่งที่เปิดเผยออกมาแล้วก็บอกนะครับว่าถ้าเอาไปเทียบกับทางด้านขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียนั่นก็คือรุ่นคินซันนั้นเนี่ยนะครับทางด้านขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งทดสอบไปนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียแล้วนี่แหละครับในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นล่าสุดนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่ากลุ่มออคัสหรือว่ากลุ่มออคูสเนี่ยก็จับมือกันบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพัฒนาเรื่องของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกร่วมกันในการที่จะใช้เนี่ยครับในการปกป้อง เรื่องของสมาชิกหรือว่าปกป้องเรื่องของอำนาจในพื้นที่ของอินโดแปซิฟิกแน่นอนครับถ้าพื้นที่แห่งนี้นั่นก็คือต้องการพัฒนามาเพื่อใช้คานอำนาจของการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนนั่นเองครับ